สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ EPP by Peak Sport Thailand นะครับวันนี้นะครับก็มีรองเท้ารุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะมาแนะนำให้ดูนะครับนั่นก็คือ รุ่นนี้นะครับ นี่ก็คือ โทนี่ปาร์เกอร์นะครับ รุ่น Low นะฮะ หรือ TP9 Low นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ เป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นรองนะครับที่ลดระดับลงมาจากตัว TP91 นะครับรุ่นธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Low นะครับ มาดูกันนะครับ ก็จุดเด่นของคู่นี้นะครับก็จะเป็น ดีไซน์ที่เป็นหนังสีเงินตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังแท้สีเงินนะครับตัดกับหนังแท้สีดำ นะครับตรงนี้เป็นหนังแท้หมดเลยนะครับซึ่งก็ ตรงบริเวณด้านนี้ก็จะมีการเจาะรูนะครับเราช่วยระบายอากาศนะครับ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีการเจาะรูระบายอากาศนะครับ ในส่วนของหัวรองเท้าเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการเจาะรูระบายอากาศเช่นกันนะครับก็วัสดุหลักก็จะเป็นหนังแท้ทั้งหมด นะครับ ในส่วนของโลโก้นะครับก็จะมีการใช้วัสดุที่เป็น ออกยางนะฮะออก PU นะครับมีลายเป็นโลโก้นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นหนังแท้นะครับที่มีการเล่น ลวดลายนิดนึงนะครับ กับลายเซ็นของโทนี่ปาร์เกอร์นะครับ ลายเซ็นของโทนี่ปาร์เกอร์ ซึ่งแน่นอนรุ่น Low ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นข้อเต่า นะครับเป็นข้อเต่า นะฮะ ตรงส่วนของลิ้นรองเท้านะครับก็ เป็นเทคโนโลยี Cool Free นะครับใช้ผ้าตาข่ายที่มีรูขนาดใหญ่ช่วยระบายอากาศนะครับแล้วก็จะเป็นโลโก้ของตัว TP9 นะครับ เป็นโลโก้ TP9 นะครับ ตรงพื้นก็ของข้างนี้ก็มีการ บุฟองน้ำนะครับช่วยโอบหุ้มส้นเท้านะครับ ในขณะสวมใส่นะครับตรงส้นเท่าที่บีบดูก็จะมีวัสดุแข็งนะครับ ฝังอยู่ด้านในนะครับก็ช่วยล็อกส้นเท้าไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ มาดูในส่วนของพื้นนะครับ รุ่นนี้ก็มีการนำ เทคโนโลยี Gradient Dual นะครับคือจากรุ่นปกติเนี่ย รุ่นนี้ก็เอาออกไปนะครับไม่ได้ใช้ซึ่งรุ่นนี้ก็จะใช้ลักษณะเป็นของโฟมธรรมดานะครับ เท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นโฟมที่ใช้ในรุ่นของ Peak Sneak นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีความนุ่มในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความเบาด้วยนะฮะ ส่วนของพื้นด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ โอบขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับพื้นด้านล่างนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งพื้นตรงส่วนนี้ก็จะมี เขียนคำว่า Engineer for Outdoor เอาไว้นะครับ นี่ก็จะมีเขียนคำว่า Engineer for Outdoor นั่นก็หมายว่าพื้นรุ่นนี้เป็นพื้นที่ออกแบบมาสำหรับ เล่นพื้นปูนนั่นเอง นะครับ ก็เท่าที่สัมผัสดูก็มีความหนึบแล้วก็มีความแข็งนะครับ ด้านข้างเองก็จะมีปีกตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วยเพิ่มความมั่นคงนะครับ ในการเล่นในการเคลื่อนไหวนะครับลวดลายเองก็มีลายของ Herringbone นะครับ สลับกับลาย pattern นะครับ แยกชิ้นส่วนออกมานะครับ มีโลโก้ PEAK อยู่ นะครับ ตรงกลางของช่วงกลางรองเท้ารุ่นนี้ ดูแล้วไม่ได้มีเทคโนโลยี foot hole นะครับ ก็อาจจะ มีการบิดตัวของรองเท้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็น่าจะเน้นไปในเชิงของ ความคล่องตัวเป็นหลักนะครับสำหรับรุ่น Low รุ่นนี้นะครับ เท่าที่ถือดูนะครับก็ น้ำหนักก็ไม่ได้เบามากมายอะไรนะครับ จะลงมาหนักๆตรงประมาณช่วงหน้าเท้านิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็น ผลจากวัสดุของพื้นทนปูนตัวนี้นะครับ ที่มีน้ำหนักมากหน่อย นะครับ แต่โดยรวมก็ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับนี่ก็คือ Warby Parker นะครับ TP9 Low นะครับ ก็มีสีอื่นๆเข้ามาด้วยครับ ยังไงลอง แวะเข้าไปดูในเพจได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ